ตอนช่วงพัก แฟนผมนาโอมิ กับผม กินมันฝรั่งทอด แล้วก็เถียงกันเหมือนปกติ เธอน่าอิจฉานะ เธอมีทั้งพี่ชายสองคน น้องสาวอีกสองคน ฉันน่ะเป็นลูกคนเดียว รู้สึกเหมือนเป็นขนมชิ้นก้นถุงเลย
อิจฉาฉันเนี่ยนะ มีคนอยู่บ้านเราตั้งเยอะแยะ จนเราต้องวางตารางการใช้ห้องน้ำเลย พี่ชายฉันก็ชอบแกล้งฉันตลอด และน้องสาวก็ชอบขโมยเครื่องสำอาง เฮ้ย บ้านฉันละประสาทจะกิน
ก็แหมอย่างน้อยก็ไม่น่าเบื่อ แถมมีคนให้เล่นเกมด้วยกันตั้งเยอะ
เฮ้ยไร้สาระน่ะ เตรียมสอบชีวะกันดีกว่า
เอ้ย เธอก็แบบนี้แหละ เป็นคนซีเรียสอยู่ตลอด แถมยังจดจ่อในเรื่องการเรียน เพราะว่าเธอฝันว่าอยากจะเข้าวิทยาลัยดีๆ แล้วก็หนีจากครอบครัวสุดวุ่นวายของเธอ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เหมือนผมลืมอะไรไปสักอย่าง อ๋อใช่ ไงฮะผมแมทธิว ผมไม่มีพี่น้อง แล้วก็อยู่กับคุณพ่อ ไม่มีอะไรน่าสนใจเกิดขึ้นกับผมหรอก ไปเรียน ทำการบ้าน เดทกับนาโอมิ ตอนผมมีเวลาว่าง ผมก็ชอบเล่นเกม แต่วันหนึ่งพ่อก็ทำสิ่งหนึ่งที่ทำให้ชีวิตอันแสนสงบสุขถึงกับวุ่นวายทันที นี่แมทธิว ลูกว่าพ่อดูเป็นไง เอ๊ะ พ่อสบายดีนะ เออก็เปล่าหรอก พ่อกำลังจะไปเดทนะ โอเค ผมยักไหล่แล้วก็อวยพรให้โชคดี ก็ไม่คิดว่าจะซีเรียสอะไร แต่ดูเหมือนว่า ผมจะรู้จักพ่อตัวเองน้อยไปหน่อย ในเย็นวันนั้นท่านกลับมาบ้านพร้อมกับรอยยิ้มแป้นอย่างกับคนบ้า เฮ้ย ยินดีกับพ่อหน่อยแมทธิว พ่อกำลังจะแต่งงาน ผมไม่เสียใจเลย เพราะผมโตเกินกว่าจะกลัวเรื่องแม่เลี้ยงใจร้ายแล้วด้วย เฮ้ย เอาจริง ๆ นะ ผมก็อยากให้ครอบครัวเราใหญ่ขึ้นนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าพวกเราก็ไม่ได้ฉลองอะไรกันใหญ่โต สัปดาห์ต่อมาแม่เลี้ยงผมก็ย้ายเข้ามาในบ้านเรา เออแมทธิว นี่ยอดรักของพ่อเองเนดีน
แหม่น่ารักจริงเชียว ดูสิเหมือนเยลลี่หมีเลย พวกเราต้องสนิทกันได้แน่นอนนะพ่อกระต่ายน้อย
เออครับ แค่ไม่หยิกแก้มผมแล้วก็เรียกว่าพ่อกระต่ายน้อยก็พอแล้ว ใช่ดูเหมือนว่าการอยู่กับแม่เลี้ยงจะไม่ง่ายซะแล้ว แต่ว่าเซอร์ไพรส์ก็ไม่จบแค่นั้น มีสาวอีกคนนึงเดินเข้ามาในบ้าน
โอ้ นี่ลูกสาวฉันจ้าร็อกซี่ เธอจะเป็นน้องสาวของนายนะ ไงแมทธิว นายน่ารักจังอย่างกับ
เยลลี่หมีเหรอ
โอ้นั่นแหละใช่เลย
บางอย่างในตัวเธอทำผมขนลุก แต่ว่าก็ตื่นเต้นดี เพราะผมไม่เคยเป็นพี่ชายมาก่อน เจ๋งไปเลย ตอนนี้ผมอาจจะมีคนให้เล่นเกมด้วยแล้วก็ได้ ในเย็นวันนั้นพวกเรากินมื้อค่ำร่วมกันเป็นครั้งแรก พ่อผมกับแม่เลี้ยงคุยกันเรื่องผู้ใหญ่กันจริงจัง แล้วก็ไม่สนใจพวกเราเลย ระหว่างนั้นร็อกซี่ก็มองผมด้วยสายตาอ่อยๆ นี่เธอทำตาเยิ้มใส่ผมเลยเนี่ย ผมตกใจแล้วก็ทำส้อมหล่น ระหว่างนั้นก็พยายามก้มลงไปเก็บ แต่ผมก็ต้องแปลกใจที่ร็อกซี่กับผมหน้าผากชนกันที่ใต้โต๊ะ มือจับส้อมแล้วก็แตะโดนกัน
อ้าว เฮ้ยดูสิ เหมือนเราแอบมาเดทกันตรงนี้เลยเนาะ
เดี๋ยวนะ นี่แปลกเกินไปแล้ว นี่น้องสาวพยายามจีบผมเหรอเนี่ย ผมบอกว่าไม่ค่อยสบายแล้วก็กลับขึ้นห้องตัวเอง ไม่นานร็อกซี่ก็เดินเข้ามาในห้องแล้วก็นั่งข้างๆผม
แมทธิว ปวดหัวเหรอ มาเดี๋ยวจุ๊บให้หายก็แล้วกันนะ
ผมเด้งหนีเธอด้วยความกลัวว้าวเฮ้ยใจเย็น นี่หยุดเลยนะ
ไม่เห็นเป็นไรเลย ทันทีที่ฉันเห็นนาย ฉันก็รู้แล้วว่านายคือรักแท้
เอาจริงเหรอเนี่ย นี่ผมฝันอยู่เหรอ ผมพยายามมากที่จะไม่เม้งแตกใส่ กลับกัน ผมสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็บอกเธออย่างใจเย็นว่ารักแรกพบมันไม่มีจริง ผมไล่ร็อกซี่ออกจากห้องแล้วก็ล็อกประตูเอาไว้ เฮ้ย หวังว่าทุกอย่างจะจบลงแค่นี้นะ ผมกลัวที่สุดคือนาโอมิจะรู้เรื่องที่เกิดขึ้น เพราะยังไงซะ แฟนผมเธอก็จริงจังกับทุกเรื่องอยู่แล้ว ผมไม่อยากให้เธอบอกเลิกผมเพราะว่าพฤติกรรมของน้องสาว ในวันถัดมา พ่อกับแม่เลี้ยงของผมไปทริปฮันนีมูนสั้นๆ ผมกับร็อกซี่อยู่ด้วยกันตลอดทั้งสัปดาห์ คือผมกังวลนิดหน่อยเพราะว่าไม่รู้ว่าเธอจะมาไม้ไหน แต่ผมก็ต้องโล่งอกที่ว่าเธอไม่ทำอะไรเลย ว้าว ดูเหมือนว่าเธอจะไม่วอแวผมอีกแล้ว ในเย็นวันนั้นผมเล่นเกมเหมือนอย่างเคย แล้วก็เผลอหลับบนโซฟา ผมฝันน่ากลัวมาก คิดว่าตัวเองติดอยู่ในใยแมงมุมยักษ์ แล้วก็ออกไปไม่ได้ โดยมีร็อกซี่คลานเข้ามาหาผมอย่างกับแมงมุมเอ้ย เฮ้ย ปล่อยฉันนะ
ตาทึมเอ้ย ฉันรอนายมาตลอดเลยนะ นายหนีไม่พ้นฉันหรอก
แล้วเธอก็เริ่มหัวเราะเหมือนคนบ้า ผมตื่นขึ้นมาเหงื่อท่วมตัวเลย เอ้ย แต่ว่าความจริงก็ไม่ได้ดีไปกว่านั้นเท่าไหร่ ผมเห็นล็อกซี่นั่งอยู่ข้างผมพร้อมกับถ่ายเซลฟี่
อ้าว แมทธิว ตื่นแล้วเหรอ ยิ้มหน่อยสิ เดี๋ยวฉันจะเอารูปไปอวดเพื่อนๆ พวกเธอต้องอิจฉาแน่เลยที่ฉันมีแฟนหนุ่มหล่อขนาดนี้น่ะ
แล้วเธอก็หนีไปเลยอ่ะฮะ นี่เธอบอกว่าผมเป็นแฟนเหรอเนี่ย อีกไม่กี่อึดใจ ผมถึงรู้ตัวว่ารูปพวกนั้นทำผมเหมือนตกนรกทั้งเป็นได้เลย เพราะว่าถ้านาโอมิเห็นเข้า เธอต้องอาละวาดแตกแน่นอน ผมรีบไปที่ห้องของร็อกซี่ตอนที่เธอไม่อยู่เพื่อลบรูปพวกนั้น แต่ว่าพอผมหยิบมือถือของน้องสาว ผมพูดไม่ออกเลย เธอใช้รูปผมเป็นรูปหน้าจอด้วย เอ้ยขนลุก นี่โรคจิตชัดๆเลย หลังจากที่ผมลบรูปของตัวเองจนหมด ผมก็กลับไปที่ห้องของตัวเอง แล้วก็พยายามคิดแผน และผมก็ปิ๊งไอเดีย เรื่องที่ผมต้องทำก็คือการจับคู่น้องสาวกับผู้ชายสักคน เธอจะได้ไปหลงคนอื่นแทนผม ผมโทรหาเพื่อนที่ชื่อจอห์นแล้วบอกให้เขามาที่บ้านหน่อยโถ่เพื่อน นี่ดึกแล้วนะ ฉันง่วงแล้วเฮ้ยถอดชุดนอนฮักกี้วักกี้นั่นออกแล้วรีบมาเลย ฉันมีสาวแจ่มแนะนำให้นายนะ ว้าวเฮ้ยนายนี่รู้ใจจริง จัดไป พอจอห์นมาถึง ผมก็แนะนำให้เขารู้จักกับร็อกซี่ แล้วก็ปล่อยทั้งคู่ไว้ด้วยกันตามลำพัง ดูเหมือนทั้งคู่จะ spark กันนะฮู้ผมนี่ฉลาดจริงๆ แผนผมได้ผลดีเลย วันถัดมาพวกเขาไปเดทกัน ผมรู้ว่าตัวเองไม่ได้เจอกับนาโอมิมาสักพักแล้วก็เลยชวนเธอไปโรงหนัง
ไม่รู้สิ ฉันกำลังเตรียมสอบวิชาเคมีน่ะ
มีเวลาอีกตั้งสัปดาห์นึงแน่ เอาน่าไปสนุกกันเถอะ เธอจำใจต้องตอบตกลงไปกับผม ชั่วโมงต่อมาพวกเราอยู่ในโรงหนังแล้วก็ดูหนังโรแมนติกถอดสมอง มันน่าเบื่อมาก จนผมต้องถ่างตาเอาไว้ แต่ผมก็สนุกดีที่ได้ใช้เวลากับนาโอมิ ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี จนผมเห็นจอห์นกับน้องสาวไม่แท้ของผม โอ้ยเวรกรรม เมืองนี้มันมีโรงหนังที่เดียวหรือไง ผมกลัวว่าร็อกซี่จะเห็นผมแล้วก็ก่อเรื่อง ผมก็เลยหยิบแมสออกมาจากกระเป๋าแล้วก็สวมเข้าให้ เอาล่ะฉันไม่มีตัวตน ฉันไม่มีตัวตนอย่ามองมานะขอร้อง
พึมพำอะไรของนายแล้วใส่แมสทำไม
ฉันก็แค่ฉันเป็นหวัดนะ <coughs> ได้ยินมา ฉันไม่อยากให้เธอติดไปด้วย
แมทธิว คิดว่าฉันโง่เหรอ ที่บ้านฉันมีพี่ชายสองคนนะ ฉันรู้อยู่แล้วว่านายโกหก ถอดเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยไม่เอานะนี่ปล่อยเถอะ พวกเราเริ่มทะเลาะกันเรื่องแมส และคนก็เริ่มหันมามอง แน่นอนว่าร็อกซี่เห็นผมเต็มๆ แล้วก็รีบมาหาผมทันที
อ้าว แมทธิว ที่รัก ชอบดูหนังแบบนี้เหมือนกันเหรอ
เธอกำลังจะเข้ามากอดแขนผมอยู่แล้ว แต่เธอก็เห็นนาโอมิ โอ้ไม่นะ แย่แล้วสิ
อุ๊ยตายตาย ดูสิ หล่อนเป็นใครยะ สภาพเหมือนขโมยชุดในตู้คุณยายฉันมาใส่เลย อ๋อขอโทษนะยะ ถ้าฉัน Google คำว่าไร้รสนิยมคงขึ้นรูปเธอเพียบเลยล่ะ
พวกสาวๆแยกเขี้ยวใส่กัน ผมกลัวว่าเธอจะเริ่มตีกันเหมือนกับแมวป่า
นี่แมทธิว แม่นี่เป็นใครน่ะ แล้วทำไมเธอถึงตามนายเหมือนปลิงแบบนี้กันล่ะ
แล้วร็อกซี่ก็พูดอย่างมั่นใจว่าเธอเป็นแฟนของผม เฮ้ยนี่จะบ้าเหรอ เฮ้ยนาโอมิ นี่อย่าไปฟังนะ เธอแค่พูดเล่นนะนี่แค่น้องสาวฉันเอง ฉันไม่มีเวลาเล่าให้ฟังเลยอะ
อย่าคิดว่าฉันโง่นะยะ
แล้วเธอก็เดินหนีออกไป ในเย็นวันนั้นจอห์นแชทมาหาผม แล้วบอกว่าจะไม่พาร็อกซี่ไปเดทอีกแล้ว ตลอดคืนนั้นเธอพูดถึงแต่เรื่องของผม โอ้ยเวรกรรม ผมเสียนาโอมิไปไม่ได้ ผมโทรหาเธอ แล้วก็ขอให้เธอมาเจอกันในคาเฟ่ พวกเราจะได้คุยกัน ที่ผมต้องทำไม่ได้ก็คือหนีออกจากบ้าน
จะไปไหนเหรอ ไปด้วยได้ไหม
คือไม่ คือฉันจะไปวิ่งนะ
อ้าวเหรอ
ผมเจอกับนาโอมิในคาเฟ่ เธอดูกังวลแล้วก็ไม่เชื่อว่าระหว่างผมกับร็อกซี่มันไม่มีอะไรจริงๆ ก็แค่เรื่องไร้สาระนะ ฉันไม่รู้ว่าทำไมร็อกซี่ถึงหมกมุ่นกับเรื่องฉันนักหนา
โอเค อะไรก็ช่าง จริงๆ ฉันก็มีเรื่องสำคัญจะบอกนายนะ
ผมพร้อมที่จะฟังแล้ว แต่ว่าผมก็เห็นน้องสาวไม่แท้สุดคลั่งของผมอยู่นอกหน้าต่าง ร็อกซี่วาดรูปหัวใจบนกระจกที่ขึ้นฝ้าแล้วก็ส่งจุ๊บให้กับผม ให้ตายสิ ผมพยายามบังหน้าต่างเอาไว้ แล้วก็ถึงกับเทซอสใส่กระจกเลยด้วย นาโอมิจะได้มองไม่เห็น ผมรู้ว่ามันเป็นไอเดียที่โง่มาก แต่ตอนนั้นผมโลกไปหมด แป๊บๆนาโอมิก็รู้แล้วว่ามีอะไรแปลก
นี่นายฟังฉันอยู่หรือเปล่า
ๆ แล้วจากนั้นเธอก็มองเห็นร็อกซี่
โอ๊ยพอกันที ถ้ายังเคลียร์ตัวเองไม่ได้ก็ไม่ต้องมาคุยกัน ลาก่อน
ผมเลยอยากเอาหัวเขกกำแพงจริงๆ ทำไมต้องเจอเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย ที่บ้านผมพยายามคุยกับร็อกซี่อย่างจริงจังอีกครั้ง เอาล่ะเข้าใจให้เคลียร์นะ ฉันไม่ได้ชอบเธอ เธอเป็นน้องสาวฉัน เลิกยุ่งกับฉันสักที ร็อกซี่มองผมน้ำตาคลอเบ้า แล้วก็บอกว่าเธอรู้ตัวเองดีว่ามันบ้าแค่ไหนที่เธอทำแบบนั้น
ฉันรู้แต่ถ้าวันหนึ่งนายคลั่งรักใครสักคนแล้วนายจะเข้าใจ
โอเค สรุปเลยนะ การเตือนสติร็อกซี่มันเป็นไปไม่ได้เลย ผมนึกว่าผมจะต้องหนีหน้าเธอตลอดชีวิตซะแล้ว แต่ว่าวันถัดมา พ่อผมกลับมาจากฮันนีมูนพร้อมกับข่าวที่ไม่น่าเชื่อ คือรักของเราอยู่ได้แค่อาทิตย์เดียว ไม่ใช่ตลอดชีวิต ตอนพ่อบอกว่าจะหย่า ผมนี่กระโดดดีใจเลย ไม่นานแม่เลี้ยงผมกับลูกสาวสุดเพี้ยนก็ย้ายออกไป ผมหายใจทั่วท้องสักที แล้วไม่นานผมก็ไปหานาโอมิ เฮ้ยฉันแก้ปัญหาได้แล้ว ร็อกซี่จะไม่ขวางทางรักของเราอีกต่อไป
โอ้แมทธิว ฉันดีใจกับนายด้วยนะ ฉันพยายามบอกนายแล้วในคาเฟ่ว่าฉันเข้าโรงเรียนชื่อดังในรัฐอื่นได้แล้ว พรุ่งนี้ฉันจะไป หวังว่าเราจะเป็นเพื่อนกันได้นะ โชคดี
แน่นอนว่าผมดีใจที่นาโอมิทำตามความฝันของเธอได้ แต่ว่าการเสียเธอไปเนี่ยมันไม่ง่ายเลย ผมเดินเปื่อยกลับบ้านแล้วก็เจอร็อกซี่อยู่ที่หน้าบ้าน เอาจริงดิ
แมทธิว พ่อกับแม่เราเลิกกันแล้ว เราอยู่ด้วยกันได้แล้วนะ
นั่นทำผมหัวเสียสุดๆ ผมรู้แล้วว่ากำจัดเธอมันไม่ง่ายเลย ผมก็เลยคิดแผนให้สิ่งที่เธอต้องการ แล้วก็เป็นแฟนหนุ่มสุดห่วยแตกอันดับหนึ่ง ผมตกลงจะไปเดทกับร็อกซี่ และพวกเราก็เที่ยวกันทุกวัน ผมทำทุกอย่างให้เธอหนีไป แต่รู้ไหมว่าเธอทนผมได้ทุกอย่างเลย ร็อกซี่ ฉันไม่มีเงินขึ้นเครื่องเล่นนะ เธอจ่ายได้มะ
ได้สิจ๊ะ
เฮ้ยฉันต้องทำรายงาน 25 หน้า แต่วันนี้ฉันขี้เกียจอะเธอทำให้ฉันหน่อยสิ
อ๋อ ได้สิ
ต้องส่งพรุ่งนี้เช้านะ
เดี๋ยวคืนนี้ฉันทำโต้รุ่งให้เลย
ผมหมดมุกแล้วนะ ขู่ร็อกซี่เนี่ยโคตรยากเลย วันหนึ่งผมตัดสินใจจะแกล้งเธอ ผมวางแมงมุมเอาไว้บนหัวเธอแล้วก็ขำกาก แต่เธอก็ทนได้ มันจะเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว ผมคำรามด้วยความโกรธแล้วก็ฟิวขาดจนได้ นี่เธอเป็นบ้าอะไรร็อกซี่ ฉันทำเหมือนเธอเป็นขยะ แต่เธอก็ยอมฉันทุกอย่าง นี่ไม่มีศักดิ์ศรีเลยหรือไง
แมทธิว ทำไมใจร้ายจัง พูดแบบนั้นทำไมน่ะ
ฉันไม่ได้รู้สึกอะไรกับเธอ แล้วก็อยากให้เธอไปจากชีวิตของฉันนะสิ ร็อกซี่มองผมพร้อมกับน้ำตาและแววตาแห่งความผิดหวัง
ฉันเข้าใจแล้ว บอกว่านายจะไม่ต้องรักใครแล้วก็รู้สึกแบบเดียวกับฉัน ลาก่อนนะ หวานใจของฉัน
เธอเลิกยุ่งกับผมได้สักที ผมไม่รู้สึกสงสารเยเซอร์ซ่านี่สักนิด แต่ส่วนใหญ่ก็ดีใจนะที่ได้ชีวิตเดิมกลับคืน ไม่นานนัก ผมก็ลืมเรื่องร็อกซี่ไปจนหมดเหมือนกับฝันร้าย ชีวิตกลับไปเป็นปกติจนวันหนึ่งพ่อก็แนะนำให้ผมรู้จักผู้หญิงอีกคน แมทธิว นี่ยอดรักของพ่อเอง ครั้งนี้พ่อมั่นใจมากเลยว่าพวกเราต้องอยู่ด้วยกันตลอดไปอย่างแน่นอน ผมไม่ทันจะพูดอะไร สาวที่สวยที่สุดในโลกก็เดินเข้ามาในบ้าน ตามรักครั้งใหม่ของพ่อมา เธอโบกแผ่ขนตาแล้วก็ขโมยใจผมไป ว้าวเป็นรักครั้งแรกเลย สาวสวยแปลกหน้าคนนี้ใครกันน่ะ ลูกรัก นี่น้องสาวของลูก นาตาลี ไงนะ โอ๊ยแย่แล้ว ผมต้องเตือนตัวเองว่าไม่ควรกวนใจนาตาลี แต่ว่าผมก็ยังห้ามใจไม่อยู่ แล้วก็ทำตัวเหมือนคนคลั่งรัก ผมตามใช้รูปของนาตาลีเป็นจอมือถือตัวเองด้วย ผมอยากอยู่เคียงข้างเธอตลอดเวลา วันหนึ่งเธอทำส้อมหล่นตอนมื้อเที่ยง และผมก็รีบก้มไปเก็บให้เธอ มือเราโดนกัน ผมรู้สึกตัวเลยว่าตัวเองหน้าแดงเป็นมะเขือเทศ ผมปิดบังความรู้สึกตัวเองต่อไปไม่ไหวแล้ว ผมรวบรวมความกล้าแล้วก็สารภาพรัก คืออาจจะฟังดูบ้านะ แต่ทันทีที่ฉันเจอเธอ ฉันก็รู้แล้วว่าฉันอยากอยู่กับเธอตลอดชีวิต และดูตอนเธอตอบกลับนะ
พี่จะบ้าเหรอ พ่อแม่เราคบกันนะ เราคบกันไม่ได้ แถมอีกอย่าง พี่ไม่ใช่สเปคของฉัน อย่ามายุ่งกับฉันนะ
เธอปิดประตูใส่หน้าและผมก็รู้แล้วว่าร็อกซี่รู้สึกยังไง ผมรักนาตาลีอยู่ข้างเดียว และทำตัวเหมือนกับร็อกซี่ที่พยายามจีบผมอยู่ตลอด โอ้ยรักข้างเดียวมันเจ็บจริงๆแฮะ โอเคแมทธิวใช้สมองลืมนาตาลีซะโอเค แค่พูดนะมันง่าย เพราะยังไงซะการห้ามใจเนี่ยไม่ง่ายเลย ผมรู้สึกแย่ด้วยที่ทำไม่ดีกับร็อกซี่ไป ตอนนั้นผมเจอเหมือนกับเธอแล้วก็เลยเข้าใจว่าเธอต้องเจอกับอะไร ผมอยากจะขอโทษเธอ ผมไปที่บ้านของเธอแล้วเนดีนก็ให้ผมเข้าไป
ร็อกซี่อยู่ในห้องนั่งเล่นนะจ้า มาม่าพ่อต่ายน้อย
เหมือนเธอจะเล่นเกมอยู่แฮะว้าวบังเอิญจังเลย ฉันก็ชอบเกมนี้เหมือนกัน เธอถามอย่างเย็นชาว่าผมมาทำไม ผมบอกเรื่องรักของผม แล้วก็ขอโทษเธอที่ทำตัวไม่ดีใส่
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอก ถูกของนาย ฉันทำตัวงี่เง่าเอง ต้องยอมรับความจริงแล้วแหละ
แต่ว่าเราก็เป็นเพื่อนกันได้นะ ให้ขยับหน่อยสิ เดี๋ยวฉันเล่นให้ดู
นี่ท้ากันเหรอ เข้ามาเลย
ผมว่าการเป็นเพื่อนกับร็อกซี่ต้องช่วยให้ผมลืมนาตาลีได้แน่ ผมได้รู้ด้วยว่าชีวิตของเรามีแต่เรื่องเซอร์ไพรส์ บางอย่างเราอาจไม่เข้าใจมันอย่างถ่องแท้จนกว่าจะได้เจอกับตัวเอง ฉะนั้นถ้ายังไม่รู้อะไรดีพอ ก็อย่าไปทำตัวงี่เง่าใส่ใครล่ะ แล้วทุกคนล่ะ เคยรักใครข้างเดียวหรือเปล่า มาบอกกันในช่องคอมเมนต์หน่อยนะ